บอกเลยคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติว่าคุณนะมาพัทยานะฮะหรือว่าในบริเวณที่ไม่ไกลจากพัทยาเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ผมถามแล้วเขาบอกว่าไกลสุดอะส่งถึงระยองนี่คือพระเอกของงานของเราวันนี้ฮะ หมูหันแต่อย่าถามว่าหันซ้ายหรือหันขวา ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันแต่ถ้าดูตรงนี้ถามว่าหันไหมก็ไม่หันนะ ก็ตรงๆนะเนี่ยเนี่ยก็ไม่ได้หันซ้ายหรือหันขวานะนะฮะ เป็นไงนี่ตัวไซส์นี่กี่โลฮะ
อันนี้สี่สิบโลครับ
ไซส์นี่สี่สิบโล ผมบอกเลยว่า พี่นิดกับพี่นกเขาใช้ชื่อว่านิดนกหมูหัน เป็นธุรกิจในบ้านนะผัวเมียช่วยกันทำ ผมบอกเลยว่าหมูหันเจ้านี้เนี่ยสั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืมเพราะอร่อยอะฮะ
น้อยฮะทุย <laughs> นี่ครับนี่นี่นี่เขาบอกเลยนี่นี่นิดนกหมูหันพัทยานะถ้าคุณมาพัทยาแนะนำว่านี่คุณต้องสั่งหมูหันเจ้านี้
ครับ ครับครับ
โคตรอร่อยโคตรอร่อยมากผมบอกเลย